เราสองคนนี่แหมมาอยู่ในจุดที่เหนือสุดนะครับแล้วก็ตะวันตกสุดๆเลยนะครับนี่คือเมืองมานาอุสนะครับเป็นเมืองที่สุดยอดมากๆครับเป็นเมืองหลวงของแคว้นอมาโซนัสนะครับเป็นเมืองที่เป็นหัวใจของภูมิอากาศแบบป่าฝนนะครับชนเสาออกไปครับยิงได้ดีมากเขายิงผ่านผู้รักษาประตูได้ครับเป็นประตูแรกของเกมครับบรรยากาศในสนามตอนนี้สุดยอดเหลือเกินครับเมื่อเจ้าบ้านยิงประตูได้ครับใช้เวลาแค่4 นาทีครับได้ประตูแรกครับ บอลเร็วครับ แท็กเกิลได้ดีครับแต่ว่าเป็นจังหวะ 50-50 ครับ เขาได้โอกาสยิงครับยิง หลุดกรอบครับ เปิดบอลโด่งไปสักหน่อยครับแต่ว่าก็โอเคครับ โยฮันคาบาย คาริมเบนเซม่า แล้วก็เป็นกองหลังนะครับที่จัดการกับเกมรุก ต้องบอกอย่างนั้นครับว่าเขาทำได้ดีเหลือเกินครับลดอันตรายของทีม ในจังหวะที่ผ่านบอลดีครับเกมพวกเขาคึกคักทันที จังหวะสับไกยิงโอกาสที่จะตีเสมอครับ แล้วฉวยโอกาสนั้นไว้ได้ครับผู้รักษาประตูพลาดซะงั้น
เล่นตำแหน่งนี้ถือว่าชี้เป็นชี้ตายนะครับ หากพลาดก็เสียประตู
กลับมาตีเสมอกันได้แล้วนะครับ1-1ฟองลิเบอรี่ วิ่งทำทางได้ดีครับวิ่งนำไปแล้วนะครับ น่าจะมีโอกาสลุ้นประตูนะครับถ้าเล่นได้แบบนี้ต้องสู้อย่างหนักเพื่อให้ได้บอลนะครับแม่แล้วเจอกับกองหลังนี่ยิ่งหนักกว่าครับ การที่จะแย่งบอลให้ได้อย่างขาวสะอาดนะครับนี่คือการสไลด์จากด้านข้าง พยายามดีมากโอ้โหเขายิงชนเสาครับและพวกเขาได้ประตูครับ เอาละครับตอนนี้2-1ครับ พวกเขาสามารถโจมตีได้ต่อเนื่องนะครับเพราะว่าการขึ้นมาเติมทำได้ดีมากครับ ผ่านดีครับโอ้โหเขายิงไปแล้วครับบอลหลุดข้ามไปแล้วเป็นประตูยิงได้แล้วยิงอีกครับสุดยอดจริงๆ
เกมถือว่าตกเป็นของพวกเขาอย่างสิ้นเชิงแล้วครับ
3-1 ครับมี4ประตูเกิดขึ้นครับ การสนับสนุนการเล่นที่ดีนะครับนั่นคือการวิ่งโดยไม่มีบอล โยฮันคบาย เอาละครับจะเป็นลูกทุ่ม บราซิลนั้นเคยเป็นเจ้าผู้ตัดสินตะโกนแล้วว่าฟรีคิก โยฮันคบาย ธรรมชาติของการผ่านบอลนะครับต้องอาศัยคนที่ไม่มีบอลวิ่งเปิดทางให้ครับตัดบอลได้ครับ โอ้นี่ไม่สงสัยเลยนะครับจังหวะนี้ผู้ตัดสินชี้ให้เป็นฟรีคิก ผ่านบอลได้สวยครับมันเป็นโอกาสครับนี่เป็นการป้องกันที่จะทำให้คุณชนะในเกมนี้ได้ครับ ป้องกันได้อย่างสุดยอดครับในสถานการณ์ที่ยากลำบาก กองหลังเซ็งเลยนะครับเสียบอลให้กับการเข้าปะทะครั้งนี้ครับ เกมรุกกำลังไหลลื่นเลยทีเดียวครับแต่ว่าโดนตัดบอลเอาไว้สองคนนี้เล่นเข้าขากันจริงๆเขาเข้าถึงบอลได้ดีนะครับแต่ว่ามันก็หลุดไปครับ โอลิเวียชิลู พ็อกบา คนที่ไม่มีบอลนั้นวิ่งได้ดีครับ โอ้โหผ่านบอลด้วยมาตรฐานระดับสูงครับจังหวะนี้ ยิงได้ยอดเยี่ยมมากไม่ต้องสงสัยครับอีกหนึ่งประตูก็ดูเหมือนว่านี่จะเป็นประตูที่สร้างความมั่นใจให้เขาพร้อมๆกับการยิงประตูต่อไปครับ เป็นสกอร์ที่ออกมาครับตอนนี้4-1ครับ มาจูดี้ ริเบลลี่ เอาละครับครึ่งแรกจบแล้วครับหมดครึ่งแรกแล้วนะครับครองบอลอยู่ฝั่งเดียวเลยครับตลอด45นาที
พวกเขาดูเหนือชั้นเอามากๆ และก็นำอย่างสบายหายห่วง นี่คือความแตกต่างกันนะครับ
ผู้จัดการทีมจะเปลี่ยน2คนครับ ผู้ตัดสินให้สัญญาณเริ่มครึ่งหลังแล้วนะครับบทสรุปในครึ่งแรกก็คงจะเห็นอย่างชัดเจนนะครับว่ามันอาจจะเป็นการตัดสินเกมนี้ได้นะครับเพราะเขานำค่อนข้างห่าง เขาน่าจะผ่านบอลเข้าไปข้างในได้ครับ เขาชี้ให้เป็นฟรีคิกครับ เขาต้องตัดสินใจว่าจะเล่นทันทีครับฟรีคิกจังหวะนี้ ผ่านบอลได้ดีมากครับ สวยครับจังหวะนี้ เกมรับสุดยอด ป้องกันได้แข็งแกร่งมากนะครับเจอเกมรุกที่น่ากลัวจริงๆ เขาต้องอ่านใจนะครับว่าจะเปิดยังไงครับ เข้าไปแล้วนะครับแล้วก็ตัดบอลเอาไว้ครับสำคัญจริงๆ ซัดแล้วยังอันตรายแม้ว่าจะป้องกันได้ครับ เตะยาวไปเลยให้บอลไปพ้นเขตประตู ต้องดูนะครับว่าผู้ตัดสินจะทำยังไงเขาให้ฟรีคิกครับ วาราน ชิรู ดูแล้วเพลินตาจริงๆ ยังเก็บบอลเล่นกันไม่ได้นะครับแต่จังหวะปะทะเนี่ยหนักหน่วงจริงๆ อ้าวป้องกันได้ยอดเยี่ยม มาทูดี้ แฟนบอลจะจดจำเขาไปอีกนานเลยครับ เบนเซม่าชิลูเหมือนจะเสียการทรงตัวนะครับเหมือนจะเสียบอลแต่ยังโอเคครับ คาริมเบนเซม่ากองหลังไล่ตามมาแล้วนะครับนั่นแหละครับบอลวิ่งเข้าหาผู้รักษาประตูครับและเขาก็ออกมาคว้าไว้ได้ คนที่ไม่มีบอลนั้นวิ่งได้ดีครับเข้ามาแล้วนะครับผู้เล่นเคลื่อนที่ได้ดีมีความคิดดีครับจังหวะนี้ นี่เป็นโอกาสที่จะได้ครองบอลครับแต่ว่าพวกเขาก็เสียมันไป เข้าไปปะทะครับแต่ว่าไม่สามารถครองบอลได้ครับ อ่านเกมได้ขาดจริงๆครับลดอันตรายลง โอลิเวียชิลู น่าดูจริงๆครับ ผ่านได้แย่นะครับก็เลยเสียการครองบอลครับเป็นลูกทุ่มออกไปแล้วนะครับได้ทุ่มครับ การครองบอลนั้นต้องได้รับการช่วยเหลือที่ดีจากเพื่อนร่วมทีมครับ แล้วจังหวะนี้ซัดครับโอ้เชื่อหรือไม่ครับได้อีกหนึ่งลูกแล้วครับเขาน่าจะนำลูกบอลกลับบ้านนะครับลูกที่3แล้ว
ใช่เลยครับสามลูกที่สวยงามเอามากๆ
และก็เป็นประตูครับ5-1ครับ เอาละครับเพื่อนร่วมทีมขยับแล้วผ่านไม่ดีเลยครับก็โดนตัดบอล คาริมเบนเซม่าเอาละครับเป็นโอกาสครับชนคาน เป็นการป้องกันชั้นยอดครับในสถานการณ์ที่คับขันแบบนี้ครับถ้าผ่านไปได้นี่เจอปัญหาแน่นอนครับก็เห็นฟาวล์แบบนี้ก็ต้องเป็นลูกนิ่งครับ ผ่านบอลได้ดีครับผู้เล่นชั้นยอดนี่ทำดูเหมือนง่ายครับ ผู้ชนะนั้นเล่นได้อย่างสุดยอดเหลือเกินนะครับ